มนุษย์เงินเดือนน้อยใหญ่ทุกท่านครับเคยสงสัยเหมือนกระผมหรือเปล่าว่าทำไมทำไมนักการเงินที่ชอบพูดจาภาษายากๆพร่ำบอกตลอดเวลาว่าให้วางแผนเกษียณกันจังก็แหมทั้งเงินจากกบขหรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไหนจะมีประกันสังคมแล้วยังมี แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ลงทุนไว้อีกก็น่าจะพอแล้วนี่นา <laughs> อย่าเพิ่งประมาทไปครับวันนี้เงินง่ายๆจะมาทำให้รู้กันว่าที่ว่าพอน่ะพอไหมใกล้ตัวที่สุดคงต้องเริ่มกันที่เงินหนึ่งล้านบาทละครับว่าแต่ล้านหนึ่งเนี่ยพอไหมนะสำหรับวัยเกษียณลองคิดง่ายๆนะครับว่าถ้าเราเราท่านท่านกอดเงินไว้หนึ่งล้านบาทไม่ฝากแบงค์ไม่ลงทุนเลยสักสตางค์แดงเดียวแล้วใช้จ่ายแบบประหยัดจริงๆแค่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทปีหนึ่งก็ใช้ไปละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทกดเครื่องคิดเลขปุ๊บไม่ถึงเก้าปีเงินเกลี้ยงกระเป๋าไม่เหลือให้เราสักนิดเลยนะครับว่าแต่เราจะมีชีวิตหลังเกษียณกันแค่เก้าปีเองเหรอครับดูเหมือนจะน้อยไปนะครับงั้นไปดูอีกวิธีหนึ่งที่เลิศกว่านี้กันดีกว่าเริ่มต้นจากแบ่งเงินหนึ่งล้านบาทออกเป็นสี่ส่วนส่วนแรก หกแสน บาทสำหรับใช้จ่ายทั่วไปเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทปีหนึ่งก็ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทห้าปีก็ หกแสน บาทพอดิบพอดีนะครับแต่ก็อย่าให้เงินก้อนนี้นอนนิ่งเป็นขอนไม้นะคร
เป็นัแค่ขอนไม้
บ <laughs> ผมหมายถึงอย่าเก็บเงินสดไว้ให้ไปฝากแบงก์หรือลงทุนในสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องแล้วก็ให้ผลตอบแทนสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ พอๆกับเงินเฟ้อที่จะกัดกินเงินเราให้ด้อยค่าลงนั่นแหละครับก้อนนี้ก็น่าจะพอประทังชีวิตเราเราท่านท่านได้ตั้งแต่อายุ หกสิบ ถึง หกสิบห้า ปีส่วนที่สองก็นำส่วนที่เหลือ สี่แสน มาสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สองแสนหกหมื่น บาทครับก้อนนี้ก็ไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนสม่ำเสมอสักหน่อยอย่างพันธบัตรรัฐบาลตราสารหนี้ภาคเอกชนกองทุนรวมตราสารหนี้หรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ที่ได้ผลตอบแทนสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วเงินก้อนนี้ก็จะโตเป็น สามแสนสองหมื่น บาทไอ้ยะใช้ได้ต่อถึงอายุ หกสิบแปด ปีเลยนะจะบอกให้อีกสองส่วนที่เหลือก็ต้องเอาไปลงทุนเหมือนกันนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรก แปดหมื่น บาทต้องซื้อหุ้นไทยพื้นฐานดีมีจ่ายปันผลหรือจะใช้กองทุนรวมให้มืออาชีพบริหารให้ก็ได้ครับเพราะหุ้นกลุ่มนี้ในอดีตให้ผลตอบแทนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเชียวนาเงิน แปดหมื่น จะเป็น สามแสนห้าหมื่น บาทในวัย หกสิบแปด ปีถ้าใช้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิมเป๊ะก็จะใช้เงินก้อนนี้ได้ถึงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีเลยครับก้อนสุดท้ายท้ายสุดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หกหมื่น บาทเราก็ต้องกระจายความเสี่ยงกันหน่อยละครับเจ้านายไปลงทุนกองทุนหุ้นต่างประเทศโลดเลยครับเฉลี่ยก็น่าจะได้ผลตอบแทนสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดไปคิดมา หกหมื่น บาทตอนอายุ หกสิบ ปีก็จะเป็น สอง แสนแปดหมื่น บาทตอนอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีงวดสุดท้ายเราเราท่านท่านก็อยู่ได้ถึง เจ็ดสิบสาม ปีด้วยเงิน หนึ่ง ล้านบาทแต่เอ๊ะกลับไปตอบคำถามแรกว่าพอไหมใช้เงินเดือนละ หนึ่งหมื่น เป๊ะยังไม่คิดเงินเฟ้อที่ทำให้เราซื้อของน้อยลงไหนจะเรื่องสุขภาพเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาอยากเที่ยวรอบโลกอีกต่างหากปาร์ตี้ไว้ทองอีกล่ะ ถ้าจะถามว่าหนึ่งล้านพอไหมก็คงอยู่ที่ว่าเราใช้ชีวิตแบบไหนอยากอยู่ยังไงพูดง่ายๆว่าพอหรือไม่อยู่ที่ใครเป็นคนตอบคำถามนั้นนั่นแหละครับเหมือนสุภาษิตที่ว่าคนจนไม่ใช่คนที่มีน้อยหากแต่คือคนที่ปรารถนามากไอ้ยะคมกริบเลยใช่ไหมล่ะครับ